ก็หลังจากที่ได้ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดระยองมานะคะต้องบอกเลยว่าได้อะไรติดตัวกลับมาเยอะมากค่ะ ทั้งความรู้ทางด้านการเกษตรนะคะ แล้วก็การแปรรูปค่ะ ถึงแม้เราจะไม่มีผลไม้พวกนั้นอยู่ แต่เราเอามาปรับใช้ได้ค่ะ ด้วยการที่เรามองเห็นถึงสิ่งที่เขาทำคือเกษตรท่องเที่ยวนะคะ แล้วเราก็เอามาปรับใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้ได้มาติดตามประเมินผลสัมฤทธิ์นะคะ จากการที่ได้ไปฝึกอบรมและศึกษาดูงานการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer ในปีพ.ศ. 2566 ค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์จัดโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงานการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่เป็น Young Smart Farmer ปี 2566 ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับกลุ่มอาชีพต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์โดยการบริหารงานของนายชัยศิริ สุภรักษ์จินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์โดยได้พากลุ่มเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์หรือ Young Smart Farmer ไปศึกษาดูงานเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันและสามารถนำไปต่อยอดพัฒนาองค์ความรู้ด้านการเกษตรในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นที่นี่กลุ่มวิสาหกิจเกษตรกรรมร่ำรวยของพี่อ๋อซึ่งเป็นประธาน Young Smart Farmer ประจำปี 2566 ที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เขามาพัฒนาการทำการเกษตรของครอบครัวให้มีความน่าสนใจและมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็หลังจากที่ได้ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดระยองมานะคะ แล้วก็ได้ไปที่คูโบต้าฟาร์มด้วยเนี่ย ต้องบอกเลยว่าได้อะไรติดตัวกลับมาเยอะมากค่ะ ทั้งความรู้ทางด้านการเกษตรนะคะ แล้วก็การแปรรูปค่ะ หลังจากที่ได้ไปคูโบต้าฟาร์มเนาะเราก็ได้นำความรู้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีค่ะ เอามาปรับใช้กับ นาข้าวของเรานะคะ ด้วยการที่เราจะทำเป็นนาข้าวแบบเกษตรแม่นยำ โดยก่อนที่จะปลูกเนี่ยเราก็มีการปรุงดินนะคะ แล้วก็เอาดินเนี่ยไปตรวจวัดค่าอาหารต่างๆนะคะว่ามันเพียงพอต่อนาข้าวเขาต้องการอะไรบ้าง มันขาดอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ได้ทำการปรุงดินก่อนที่จะลงต้นพืช ตรงนี้ถือว่าได้รับแรงบันดาลใจค่ะมาจากคูโบต้าฟาร์มทำให้เราอยากทำเกษตรแบบแม่นยำค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรือนอัจฉริยะนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณพี่แนะนำหน่อยค่ะว่ามีจุดเด่นหรือมีข้อแตกต่างจากที่อื่นยังไงอะค่ะ
สำหรับโรงเรือนอัจฉริยะนี้นะคะ เราก็ได้รับการสนับสนุนจากกสนะคะเกษตรและสหกรณ์นะคะของจังหวัดอุตรดิตถ์ สำหรับโรงเรือนนี้เนี่ยก็จะเป็นการปลูกผักเคลข้างในนะคะ การทำงานของโรงเรือนเนี่ยก็คือเขาจะรดน้ำเองโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะที่จะวัดความชื้นในอากาศ เมื่อความชื้นสัมผัสมันต่ำกว่าที่พืชต้องการเนี่ยหมอกข้างในจะทำงานเองโดยอัตโนมัติค่ะ เพื่อเป็นการลดความร้อนนะคะ เพิ่มความชื้นในอากาศให้กับต้นไม้ที่เราปลูกไว้ข้างในค่ะ ค่ะและหลังจากที่ได้ไปชมสวนเยดาเจ๊บุญชื่นมานะคะ เรามองเห็นถึงสิ่งที่เขาทำคือเกษตรท่องเที่ยวนะคะ เราก็เลยมาปรับใช้กับของเราก็คือ เรามีมะพร้าว เรามีมะยงชิด โดยที่เก็บผลไม้รากไม้ เก็บพืชสมุนไพรต่างๆ หรือพืชอาหารต่างๆนะคะ มาปรุงกันเองได้ด้วยค่ะ ถือว่าเทคนิคนี้เนี่ยก็ได้มาจากสวนเยดาเจ๊บุญชื่นเนี่ยแหละค่ะที่เขาทำโดยเป็นแบบมืออาชีพอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาปรับใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ
ค่ะและนี่คือการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากที่พี่ได้เล่ามาเบื้องต้นนะคะ ว่ามีอะไรบ้างคะลองแนะนำสินค้าหน่อยค่ะ
จะมีอีกหนึ่งตัวค่ะ ก็จะเป็น coconut snack bar ค่ะ ก็จะเป็นมะพร้าวอบกรอบแบบอัดแท่งใช่ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ทำนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจค่ะ จากการที่ไปดูงานที่โรงงานแปรรูปสับปะรดนะคะ อันนั้นของเขาจะทำเป็นสับปะรดกวนโดยใช้ กะทิเข้าไปด้วย เราก็เลยเอ๊ะ ทำยังไงเราถึงจะได้ผลิตภัณฑ์แปลกใหม่แบบเขาบ้าง ก็เลยนำมา adapt ใช้กับมะพร้าวที่เรามีค่ะ เราก็ได้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นี้ขึ้นมาค่ะ
และนอกจากนี้ทางกลุ่มยังมีการส่งเสริมการเรียนเรื่องของการเกษตร เช่น การเลี้ยงหมู การเลี้ยงปลา การประกอบอาหารจากผลผลิตที่มีในกลุ่ม และยังมีฐานการเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกไม้ 5 ระดับ การเพาะเลี้ยงแหนแดง การเลี้ยงปูนา และที่สำคัญ กลุ่มยังมีโฮมสเตย์ที่ไว้สำหรับรองรับผู้ที่สนใจในการเรียนรู้และการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับใครค่ะที่สนใจที่อยากจะมาค่ะ สามารถติดต่อหรือเข้าช่องทางไหนได้บ้างค่ะ
ค่ะก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0982838890 นะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่หน้าเพจนะคะ Facebook วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมร่ำรวยค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ท่านชัยศิริสุภลักษณ์จินดานะคะ ที่เปิดโอกาสให้เราชาว Young Smart Farmer ค่ะ ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานและนำมาปรับใช้นะคะ ในสวนของเราเองทำให้ สิ่งที่เราทำนะคะ ได้พัฒนาไปอีกขั้นค่ะ ต้องขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยสิริสุภักกินดานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมสนับสนุนกลุ่มอาชีพอบจ.เพื่อคุณภาพ ชีวิตที่ดีของจังหวัดอุตรดิตถ์ยินดีให้การสนับสนุนกลุ่มอาชีพต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากเพื่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์